ยังฉันซื้อไปสามร้อย
นี่รองเท้าเปียกต้องถอด
ถอดขาเลยลูก
ต้องนั่งหน้าเยอะๆต้องส่วงหน้า
นั่งในเยอะ
ลองดิลองลองก่อน
อ้าวนั่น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 
ลองกัดมาเลย
ลองตัดไปเลยว่าจับเรือด้วย
ไอ้ว่าจับเรือดิ สองคนไม่ทำอะไรเอาผ้ามาล้างล้อมัน
ลองตาร์ท
เฮ้ยล้างไอ้เหี้ยยางรั่ว
รั่วเลย
เนี่ย
ตาร์ทก่อนปะหรือหรือยังไง
โอ้
ลองสตาร์ทกันแล้วค่อยดับ
กดไว้
เฮ้ย
อ่า
แน่
ขอก่อนหน้าก่อนดีกว่า
ขอขอลอง
โชเฟอร์
นี่
แย่หาโชเฟอร์โชเฟอร์
มอง
จะนั่งเรือหัวเรือ จะนั่งหัวเรือเออ
กูมาหาโชเฟอร์กูหน่อยดิมาตู้เดียวมาหาโชเฟอร์กูหน่อยไอ้สัตว์ก้าวไปก้าวแรกไม่เป็นไร
โอ้ลงน้ำไปเลย
ก้าวต่อไปไอ้สัตว์ปึ๊บหายไปเลย
ไอ้นะชิบหายแล้ว
มาช้อน
ไม่มีช้อน
มาแล้ว
ตากล้องเลยพี่
ถังน้ำมันไว้นี่ไง
ตากล้องกล้องนะ
ถังน้ำมันมันมันต้องไว้ตรงนี้นะ
อ่ะอยู่เฉย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยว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 
ถอยหลังก่อนถอยหลังถอยหลัง
อ่ะลองถอยหลังดิใส่ถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังใส่เกียร์ถอยหลัง
กล้าเขาบอกว่าเครื่องตัวเนี้ยให้เครื่องนิ่งก่อนแล้วค่อยใส่เกียร์
เนี่ยแหละมันได้ไงวะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละเดินหน้าถอยหลังอยู่ที่อยู่ที่ปรับมืออันใหญ่
อ่ะ โอเค ไป
ต้องส่งหน้าปะ
ถ่วงหน้า
ว่าต้องส่งหน้า
ต้องห่วงมาก
ต้องถ่วงหน้าเว้ย
พี่กล้าเดินหน้ามาก่อนก็ได้เลย
สุดยอด
ต้อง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 มีคนนั่ง
ต้องต้องถ่วงหน้าวะ
ต้องต้องมีคนนั่งหน้าว่ะ
เอียง
เอียงเพราะนั่น
เรียงดิเพราะว่านั่งคนเดียว เหมือนมึงสนุกไหมแจ้
เอาของเล่นใหม่มันธรรมดา
อ้าว
อืมเก้าเคอร์หกหมด
เอาเครื่องหกหมดกูวะ
เหมือนมันลอยหน้ามัน
หน้าร้อย หน้าร้อยจัด
ไม่น่าร้อยจับ
โอ้โหน่าเชื่อเลยไอ้เหี้ยเครื่องมันหนักอยู่แล้วด้วย
ผ้าปูประกอบชุด
เฮ้ยดูน้ำเลยนะจัดเดี๋ยวน้ำเข้าเรือ
มาหน้าก่อน มานี่ก่อน
มาทวงหน้าก่อน
มานี่ก่อนตรงหน้าก่อน
ตรงหน้า
ดื้อว่ะไอเด็กคนเนี้ย
ตรงหน้าทั้งสองคนกัน
เดี๋ยวหลังจม
นี่ไงน้องคนนี้นั่งคนเดียวเลยพอ
ไอเด็กคนนี้แม่งดื้อว่ะ
พอได้ของเล่นปุ๊บเนี่ยไปอย่างเดียวเลย
เบรกไง
แหมเวลาหามยาวมึงไม่เห็นมึงอยากขับเลยไอ้สัตว์
มาถ่วงหน้าเราไปไวกว่านี้ไปได้ไวอยู่
เวลาหามยาวเห็นเราอยากขับอย่างนี้เลย
สุดยอด
หามยาวเราเห็นอยากขับอย่างนี้เลย
นี่สิ่งที่เราตามหามานาน
ใจปะ
ทวง
ห่วงหน้า
ยกเออปี
เรียกกูกินอยู่ตอนเนี้ย
เอ๊ะ
อ้วนไปเปล่าลงเลยนะ
ไอ้เหี้ยไปก่อนรอก่อน
เอามือเออ
บูทหน่อยเลยฮะ
เฮ้ย balance หน่อยว่ะ
โอ้โหเร็วนะ
เฮ้ยสวย
ไปด้วย
อุ๊ย
เฮ้ยเอาช่างภาพกูไปด้วย
ช่างภาพไปด้วยช่างภาพไปด้วย